ว่าแล้วอะไรที่ทำให้คุณแม่นะคะ นมลดนมหดนมหายนะคะ เพื่อที่คุณแม่รู้คุณแม่ก็จะไม่ได้ทำ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
หนึ่งเลยคืออะไรคะ ดูดช้าหลังคลอด โดยทั่วไปอย่างที่แม่โบพูดนะคะ ว่าคุณแม่ที่หลังจากที่คลอดลูกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คลอดเองหรือว่าผ่าคลอดนะคะ เป็นไปได้นะคะ ควรที่จะเอาลูกเนาะมาดูดกระตุ้นเต้านมแม่ให้เร็วนะคะ ภายในครึ่งชั่วโมง ในกรณีที่คุณแม่นะคะ คลอดลูกเอง แต่ถ้าในกรณีที่คุณแม่ค่ะผ่าคลอดสามารถที่แบบช้าได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะเกินแบบสองชั่วโมง ในกรณีที่คุณแม่ผ่าคลอดบุคลากรนะคะ ที่เขาอะค่ะมุ่งเน้นในเรื่องของการแบบให้คุณแม่นะคะ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้อย่างประสบความสำเร็จ เขาจะเอาลูกนะคะมาเสิร์ฟเต้านมคุณแม่ ก็จะทำให้ลูกของคุณแม่นะคะ สามารถที่จะดูดนมแม่เร็วนะคะ หลังคลอดได้โอเคไหมคุณแม่กับลูกนะคะ มีเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องถูกแยกจากกัน หมายถึงว่าอาจจะมีเอ่ออาการบางอย่างที่คุณแม่อาจจะต้องสังเกตอาการ หรือว่าลูกของคุณแม่ค่ะ คลอดมาแล้วอาจจะต้องมีการสังเกตอาการ ลูกกับแม่ก็เลยถูกแยกออกจากกันนะคะ คุณแม่ก็เลยไม่ได้เอาลูกนะคะ มาดูดกระตุ้นเต้านมแม่เร็ว เออ อันนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณแม่นะคะ มีน้ำนมแม่ที่มาช้า ทีนี้ข้อที่สองก็คือว่านมแม่น้อยนะคะ เกิดจากการที่ดูดแบบไม่มีประสิทธิภาพนะคะ คือจะต้องบอกเลยว่าในส่วนของการดูดเต้านมแม่นะคะ คุณแม่คนไหนที่ไม่เคยมีลูกค่ะ จะต้องบอกเลยว่าเอาลูกดูดเต้ามันเหมือนเป็นอะไรที่ง่ายๆนะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่มันจะต้องดูดถูกวิธีอะค่ะ นึกออกไหม คือจะต้องเอาลูกนะคะ ดูดให้ถูกวิธีนะคะ ปากของลูกเนี่ยงับถึงหัวนมและลานนม ถ้าลูกดูดแค่หัวนมนะคะ ก็ไม่ได้น้ำนมแม่ออกมา เพราะว่าหัวนมแม่ไม่มีไม่มีกระเป๋าน้ำนมนึกออกไหมคะ แล้วก็ถ้าลูกนะคะ ดูดไม่ลึกนะคะ ดูดแค่หัวนม หัวนมผุบผุบโผล่ผุบผุบโผล่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ไม่มีน้ำนมแม่ออกมานะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ นมแม่มาน้อยได้นะคะ แล้วก็ท่าทางเอาลูกเข้าเต้าไม่ถูก คุณแม่บางคนเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ การเอาลูกเข้าเต้ามันก็มีท่า จริงๆแม่โบมีคลิปเนาะ มันก็จะมีสี่ท่าพื้นฐาน ถ้าคุณแม่อยากดูนะคะ คุณแม่สามารถ search เข้าไปดูได้ ถ้าให้นมลูกที่ถูกวิธี ถ้าเราอะค่ะ เอาลูกนะคะ อุ้มลูกเข้าเต้าไม่ถูก ก็จะเป็นการขัดขวางนะคะ ทำให้กระบวนการนมแม่มาช้าได้นะคะเนาะ นอกจากนี้ลูกค่ะ คุณแม่บางคนนะคะ เฮ้ยท่าได้ ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าเจ้ากรรม ลูกมีปัญหาคือลิ้นติด ในส่วนของการที่ลูกลิ้นติดนะคะ ก็คือว่าเจ้าเอ่อผังผืดที่ยึดตรงลิ้นที่ทำให้เรากระดกลิ้นได้ค่ะ มันมีความติดติดดึงหลัง ทำให้ลูกค่ะไม่สามารถที่จะกระดกลิ้นนะคะ รีดเอาน้ำนมแม่ออกมาจากหัวนมได้ ก็จะทำให้น้ำนมนะคะ ไม่ถูกหลั่งออกมานะคะ ก็ทำให้นมแม่มาน้อยได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไปเช็คดูนะ อ่ะ แล้วก็ดูดไม่เกลี้ยงเต้านะคะ การที่คุณแม่นะคะ เอาลูกดูดไม่เกลี้ยงเต้า ก็จะทำให้มีน้ำนมคาอยู่ในเต้านม ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้นมของคุณแม่มาน้อย เออ ตั้งแต่พูดมาเนี่ยมีใครนะคะ มีปัญหาตรงนี้บ้างเปล่านะคะ แล้วก็คุณแม่มือใหม่ เนื่องจากว่าเราเพิ่งมีลูกเป็นของตัวเองนะคะ คุณแม่ก็อาจจะรู้สึกว่าแม่ลูกขี้เซามากเลยนะคะ ลูกไม่ค่อยแบบปลุกตื่นมากินนมเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่ทำให้พอลูกนะคะ หลับนะคะ เป็นส่วนใหญ่หรือว่าคุณแม่ไม่รู้วิธีการปลุกให้ลูกมากินนม หรือว่าลูกกินนมไปหลับไปกินนมไปหลับไป หรือว่าดูดนมแม่แค่แป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้นมแม่นะคะ สร้างออกมาน้อยได้ เออ แค่พูดมาเท่านี้ก็เยอะแล้วใช่ไหมแม่ และอีกอันนึงก็คือว่า คุณแม่ที่คลอดลูกมาใหม่ๆเลย จริงๆอะค่ะหากคุณแม่อยากจะมีน้ำนมนะคะในปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อย่างที่แม่โบบอกเนาะนมแม่ค่ะจะค่อยๆสร้างนะคะ นมแม่เนี่ยจะมาเร็วนะคะ หลังคลอดประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ จะมีอาการคัดตึงเต้านมประมาณ สองถึงสาม วันไปแล้ว และนมแม่ค่ะจะค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มมากขึ้น นมแม่ค่ะจะมาดีมาเยอะนะคะ ตราบใดที่ลูกคุณแม่นะคะ ยังคงดูดเต้านมแม่จะมาดีมาเยอะก็คือประมาณสักวันที่สิบถึงวันที่สิบสี่หลังคลอดคุณแม่จะเจอว่าน้ำนมแม่เริ่มมาเริ่มมา และที่สำคัญคือในช่วงนี้ค่ะ คุณแม่ควรที่จะกอบโกยนะคะ เอาลูกมาดูดเต้านมแม่นะคะ ให้ได้หนึ่งวันเนี่ยมากกว่าแปดครั้งต่อวันถ้าคุณแม่คนไหนนะคะ เจอว่านมแม่มาน้อยเช็คดูนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ นมแม่เราอะมาน้อยเพราะว่าเราอะเอาลูกดูดเต้าไม่ถูกหรือเปล่า หรือว่าเอาลูกดูดเต้านะคะ น้อยกว่าแปดครั้งต่อวันหรือเปล่า ทีนี้ข้อที่สามก็คือว่าคุณแม่มีความเครียด ถ้าคุณแม่มีความเครียด วิตกกังวล กดดัน เจ็บปวด เพลียไม่สบายนอนไม่พอ แม่บอกว่าแม่ทั้งหมดเลย ดิฉันเป็นทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าคนไหนคะที่เป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วมีอารมณ์แบบนี้นะคะ คุณแม่น้ำนมคุณแม่จะลดน้อยลง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณแม่มีความเครียดนะคะไอ้เจ้าฮอร์โมนความเครียดจะไปกดฮอร์โมนนมแม่จะทำให้นมแม่นะคะมาน้อยได้ เพราะฉะนั้นไปเช็ค คุณแม่จะต้อง relax นะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองค่ะ มีความผ่อนคลายมากที่สุด พยายามงีบให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้นะคะ ข้อที่สี่ยาที่แม่กิน เพราะว่าคุณแม่บางคนเนาะคลอดลูกมาบางทีมันก็จะมีความแบบเจ็บป่วยได้ คุณแม่บางคนมีน้ำมูกนะคะ แล้วไปกินยาที่ลดนมแม่นะคะ ยาลดน้ำมูกยกตัวอย่างเช่น ยาเม็ดกลมสีเหลืองที่ชื่อว่าที่ชื่อว่าคอเฟนิรามีน หรือว่ายาซูโดอิฟริดีนนะคะ ยาสองตัวนี้นะคะจะลดปริมาณการสร้างนมแม่ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เจ็บป่วยไม่สบายปรึกษาคุณหมอปรึกษาเภสัชแล้วก็แจ้งทุกครั้งให้นมลูกค่ะ เพื่อที่เขานะคะจะได้จัดยาที่ไม่ส่งผลต่อปริมาณน้ำนมแม่โอเคไหมคะเนาะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณแม่ยาคุมยาคุมคุณแม่บางคนนะคะ คือจะต้องบอกว่ายาคุมเนี่ยมีทั้งยาคุมสำหรับแม่ให้นมลูก กับยาคุมแบบทั่วไป ซึ่งยาคุมแม่ให้นมลูกแม่โบเคยพูดแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่แค่สี่ตัวถ้าจะเลือกกินเดลี่ตอน เอ็กลูตอน ซีราเซตลินดา ถ้านอกนั้นนะคะจะเป็นยาคุมนะคะที่เป็นฮอร์โมนรวม มันเป็นฮอร์โมนรวมมันมีเอสโตรเจน กินเข้าไปแล้วมันจะลดปริมาณน้ำนมแม่ ไม่เพียงแค่ยากินมียาฉีดด้วย ยาคุมนะคะที่เป็นแบบฉีดก็มีทั้งแบบหนึ่งเดือนกับสามเดือน ถ้าเป็นแบบสามเดือนนะคะจะเป็นยาคุมแบบเดียวมีการใช้ยาบางอย่างที่ไปขับน้ำปัสสาวะนะคะ ก็จะทำให้ปริมาณนมแม่ลดน้อยลง คุณแม่ข้อที่ห้าก็คือว่าคุณแม่กลับไปทำงานเวลาที่เรากลับไปทำงานเนาะเราอะแทบจะไม่ค่อยมีเวลาในการปั๊มนมหมายถึงว่าจริงๆอะเวลาที่เราค่ะอยากจะมีน้ำนมแม่แม่โบพูดเสมอว่าควรที่จะระบายน้ำนมออกไม่ว่าจะเป็นลูกดูดบีบมือหรือปั๊มก็ได้นะคะทุกสามไม่เกินสี่ชั่วโมงถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่นะคะระบายน้ำนมออกจากเต้านานกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงไปแล้วคุณแม่ก็จะเจอว่าน้ำนมของคุณแม่นะคะลดน้อยลงเออใช่ไหมใช่ไหมไปข้อที่หกนะคะพูดถึงข้อที่หกแล้วนะอะไรที่ทำให้นมแม่น้อยแม่ เป็นประจำเดือน แม่แม่โบแม่โบเป็นเอ่อเป็นประจำเดือนค่ะนมแม่ลดน้อยลงอะค่ะแม่นมจะหดจะหมดเต้าหรือเปล่าจะต้องบอกว่าคุณแม่นะคะที่เป็นประจำเดือนช่วงที่คุณแม่เป็นประจำเดือนนะฮอร์โมนนมแม่นะคะมันจะถูกกดด้วยฮอร์โมนเพศนะคะคุณแม่จะเจอว่าประจำเดือนนะคะจะทำให้นมแม่เราลดน้อยลงแต่มันจะเป็นแค่ช่วงเวลานั้นให้คุณแม่คงรักษารอบเอานมออกจากเต้าให้ได้เหมือนเดิมนะคะปริมาณน้ำนมแม่ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะถ้าประจำเดือนรอบนั้นหมดโอเคไหมข้อที่เจ็ดก็คือว่าลูกของคุณแม่นะคะมีการไปเจออย่างอื่นทำให้ลูกค่ะติดใจแล้วก็ไม่ดูดเต้านมแม่อะไรบ้างหลายๆคนนะคะที่เวลามาเจอแม่โบค่ะคุณแม่คือก็จะบอกว่าลูกนะติดการดูดขวดติดการดูดจุกนะคะแล้วพอได้ดูดนะคะลิ้มลองสิ่งเหล่านี้คือจะต้องบอกเลยว่าการวางปากของลูกที่ดูดเต้ากับดูดขวดนี่คนละเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกของคุณแม่ไปเจอขวดไปเจอจุกหรือไปได้กินนมอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนมแม่เพราะว่ากระเพาะลูกเล็กเนาะเวลาที่ลูกอะค่ะกินนมอย่างอื่นเข้าไปก็จะทำให้ลูกอิ่มก็จะไม่ดูดกระตุ้นเต้านมแม่คุณแม่ก็จะเจอว่านมแม่ลดน้อยลงโอเคไหมข้อที่แปดก็คือว่าคุณแม่มีการตั้งครรภ์ครั้งเอ่อเอ่อท้องใหม่ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ก็จะเจอว่านมแม่ลดน้อยลงนะคะแล้วก็ข้อที่เก้าข้อที่เก้าเจอค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนื่องจากว่าคุณแม่นะคะอดอาหารเพราะตัวเองค่ะเครียดกังวลว่าหลังคลอดมาแล้วเนี่ยน้ำหนักพุ่งเยอะนะคะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่โบนะคะน้ำหนักมันถึงจะลดลงนู่นนี่นั่นก็ไปเข้าใจผิดนะคะไปอดข้าวนะคะเพื่อที่จะทำให้น้ำหนักตัวลดลงปรากฏว่าตัวเองอดข้าวเป็นยังไงคะพออดข้าวก็ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนะคะเนาะก็จะทำให้ปริมาณน้ำนมแม่ลดน้อยลงไม่เพียงแค่ปริมาณน้ำนมแม่ลดน้อยลงถ้าเรากินไม่ครบสารอาหารในน้ำนมแม่ก็จะลดน้อยลงไปด้วยใครที่อดข้าวไปเช็คดูดูนะว่าเฮ้ยตัวเองได้อดข้าวหรือเปล่าเพื่อทำให้น้ำหนักตัวเราลดน้อยลงนะคะเนาะนอกจากนี้ก็จะมีแม่อดน้ำคุณแม่บางคนอ่ะเป็นคุณแม่ที่ดื่มน้ำน้อยจริงๆนะคะคุณแม่ที่แม่โบเคยดูแลนะคะเนาะเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มน้ำและนมแม่ลดน้อยลงมากนะคะเพราะคุณแม่ค่ะปล่อยให้ร่างกายค่ะขาดน้ำกระหายน้ำนะคะก็เลยทำให้นมแม่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นอดข้าวกับอดน้ำนะคะทำให้นมแม่น้อยนะคะโอเคข้อที่สิบแม่สูบบุหรี่คุณแม่หลายๆคนที่คลอดลูกออกมาคือบางทีก็ยังเลิกบุหรี่ไม่ได้ <laughs> มีจริงๆนะเออถ้าคุณแม่คนไหนนะคะที่ให้นมลูกและสูบบุหรี่นะคะจะต้องบอกว่าบุหรี่มีนิโคตินมันจะลดนมแม่นะคะไปเช็คถ้าไม่อยากนมแม่น้อยอย่าสูบนะคะเนาะข้อที่สิบเอ็ดเฮ้ยมีสิบเอ็ดอีกเหรอแม่คุณแม่ใช้ยาขับน้ำคาวปลาเออนะคะคุณแม่หลายๆคนมาถามดิฉันนะคะแม่หลังคลอดมาแล้วจะต้องกินยาขับเลือดขับน้ำคาวปลาไหมแม่นู่นนี่นั่นเดี๋ยวก่อนคุณดูก่อนโดยทั่วไปยาขับน้ำคาวปลาเนาะจะมีเป็นสมุนไพรฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนบางทีก็จะเป็นฮอร์โมนเพศของพวกเราเนี่ยแหละค่ะคือเราไม่รู้หรอกเราเป็นผู้บริโภคบางทีเราไม่รู้นะคะเวลาที่เรากินเข้าไปเป็นไงคะมันอาจจะมีในส่วนของฮอร์โมนเพศซึ่งมันจะไปกดปริมาณน้ำนมแม่คุณแม่ก็อาจจะเจอว่ากินในส่วนของยาขับน้ำคาวปลาและนมลดหรือคุณแม่บางคนนะคะไม่ได้อ่านดูยาขับน้ำคาวปลาบางตัวมีแอลกอฮอล์ซึ่งถ้าสมมติว่ายาขับน้ำคาวปลาตัวนั้นมีแอลกอฮอล์หนึ่งค่ะส่งผลต่อน้ำนมแม่จะไปกดฮอร์โมนทำให้นมแม่ลดน้อยลงและที่อันตรายกว่านั้นก็คือว่าไอ้เจ้าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะถูกส่งเข้าไปที่กระแสเลือดนะคะแล้วก็ถูกส่งออกมาทางน้ำนมแม่ ถ้าไอ้เจ้ายาขับน้ำคาวปลาตัวนั้นนะคะ มีแอลกอฮอล์แล้วลูกได้รับนะคะแอลกอฮอล์ผ่านทางน้ำนมแม่ ก็จะส่งผลต่อลูกแน่นอน ลูกแม่ก็จะซึมนะคะเนาะโอเคไหมที่สิบสองแม่ยังมีอีกเหรอเยอะมากข้อที่สิบสองก็คือว่าแม่มีปัญหาหัวนม ไม่ว่าจะเป็นผ่านศึกหัวนมนะคะ บอดบุ๋มแตกเป็นฝีที่เต้านมผ่าตัดเต้านมอะไรใด ๆ ถ้าคุณแม่นะคะผ่านศึกของการที่เป็นปัญหาเต้านมมาคุณแม่ก็จะเจอว่านมแม่ลดน้อยลง และสุดท้ายค่ะ คุณแม่จ๋าคุณแม่หลาย ๆ คนถามแม่โบมา แม่ไปฉีดวัคซีนโควิดอะนมแม่น้อยอะส่งผลเปล่านะคะเนาะคือจริงๆคือจะต้อง แต่ก่อนอะ paper มันยังไม่มีมากใช่ไหมคะแต่ว่าณตอนนี้คือเจอเหมือนกันที่คุณแม่หลาย ๆ คนนะคะเป็นคุณแม่ที่ให้นมลูกไปฉีดในส่วนของวัคซีนโควิดมานะคะ และเจอว่าในช่วงเอ่อสองสามวันแรกค่ะ ปริมาณน้ำนมลดน้อยลงนะคะเนาะในส่วนของตรงนี้เขาก็คือมีการศึกษาเนาะว่าในช่วงที่เราค่ะไปฉีดเอ่อวัคซีนโควิดเนาะอาจจะทำให้นมแม่เราลดน้อยลงชั่วคราว ลดน้อยลงไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้าเรานะคะยังคงในส่วนของการที่คุณแม่ที่ฉีดวัคซีนโควิดแล้วสามารถให้ลูกดูดเต้าได้เลยนะคะเนาะไม่ต้องปั๊มนมทิ้งหรืออะไรใดๆเดี๋ยวนมแม่ก็จะกลับมานะคะ โอเคไหมเพราะฉะนั้น สิบสาม ข้อใน สิบสาม ข้อนี้มีใครนะคะ เป็นหนึ่งใน สิบสาม ตองอูนี่ไหมคะ พิมพ์มาเลย